ศิษย์เซ็นมีครู เล่ม 2 เรื่องที่ 9 กว่าจะมาเป็นศิษย์เซ็นมีครู ฉานจง คือพุทธนิกายเซ็นในเมืองจีน มีถิ่นกำเนิดอยู่เมืองจีน และมีต้นกำเนิดอยู่อินเดีย พระพุทธเจ้าศากยมุนี คือ ปฐมบรมครูบาเซ็น เซ็น คือเสียงอ่านญี่ปุ่น อ่านจากตัวอักษรจีน ออกเสียงว่า เซ็น มีเหตุมาจากเซ็นในเมืองจีนนั้น เมื่อชาวมองโกมาพิชิตเมืองจีน จนเป็นเหตุให้ราชวงศ์ซ้องล่มสลายไป และมีการตั้งราชวงศ์ใหม่คือ ราชวงศ์หยวน จึงมีการเรียกขานจนเป็นที่รู้จักกันสองนัยคือ 1. Ch'an Buddhism 2. Zen Buddhism สหายเอ๋ย หนังสือเซนเล่มนี้เขียนโดยชาวญี่ปุ่น เล่มนี้ราคา 896 บาท เมื่อ 9 ปีโน้น เมื่อได้เปิดอ่านหนังสือนี้ดูตลอดเล่ม จะเห็นคุณค่าของหนังสือนี้ ดั่งวลีจีนที่กล่าวว่า ดื่มน้ำให้นึกถึงต้นธาร ที่กล่าววลีนี้เนื่องจากอิทธิพลแห่งภูมิธรรมขงจื๊อ ที่ศิษย์เซนญี่ปุ่นไปจีน ได้ศึกษาจากสำนักเซน จากประวัติบันทึกว่าเขาจะยกย่องอ้างอิงศิษย์เซนโดยทางการ คือบันทึกว่าชาวญี่ปุ่นคนแรกที่ไปเมืองจีนนั้น และได้รับการรับรองจากเจ้าสำนักเซน สำเร็จการศึกษาเซน แล้วกลับเมืองญี่ปุ่นเป็นคนแรก จากสำนักรินไซ คือ เออิไซ เซนจิ ไปเมืองจีนเมื่อประมาณ 800 ปีโน้น เขาให้ความสำคัญเรื่องการลำดับก่อนหลัง เพื่อความแน่ชัดในการจารึกประวัติศาสตร์เซน มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ เมื่อเขาจะเขียนเกี่ยวกับเซน เขาจะพาผู้อ่านถอยหลังกลับไปถึงรากเหง้าต้นตอแห่งความเป็นเซน คือพระพุทธเจ้า มีการอ้างอิงเหตุการณ์สำคัญครั้งพุทธกาลโน้นเลยว่า เมื่อพระพุทธเจ้าชูดอกบัวพร้อมรอยยิ้ม ยิ้มน้อยๆ ท่ามกลางธรรมสภา มีพระกัสสปะแต่เพียงผู้เดียว เข้าใจรหัสลับแฝงอยู่นี้ จากวันนั้นพระพุทธเจ้าได้เปล่งนามออกมาว่า มหากัสสปะ กล่าวโดยสรุปเซนญี่ปุ่นจะถือเป็นกฎหลักต้องลำดับบุรพาจารย์จากพระพุทธเจ้า และให้ความสำคัญต่อบิดาเซนคือพระโพธิธรรมนั่นเอง ต่อมาได้มีการจารึกต้นสายที่มีการสืบต่อมากันโดยย่อๆ มีการจารึกครูบาเซนที่ชาวญี่ปุ่นได้ไปศึกษาเซนจากเมืองจีน เมื่อกลับมาแล้วยังคงรักษาชื่อสำนักของเมืองจีนไว้ให้ศิษย์รุ่นหลังรำลึกถึง และที่ญี่ปุ่นยังคงสืบทอดมาจนถึงสมัยปัจจุบัน คือ 1. สำนักรินไซ 2. สำนักโซโต 3. สำนักฮวงโป ชื่อสำนักฮวงโปนี้ในเมืองจีนไม่นับเป็นสายหลักของบรรดา 5 สายสำคัญในราชวงศ์ถัง และเป็นที่น่าสังเกตว่าครูบาฮวงโปนี้เป็นครูบาเซนโดดเด่นที่สุดทางด้านโพธิปัญญา มีความเรียบง่ายมาก และเป็นครูของเจ้าสำนักรินไซ จากหนังสือนี้เนื้อหาทั้งหมดเกือบ 80% ที่จะกล่าวพาดพิงให้ความสำคัญต่อครูบาเซ็นทั้งหลายของจีน พร้อมหลักธรรมเซ็นที่เป็นวลีเซ็น โดยเฉพาะสมัยราชวงศ์ถัง ต่อจากนี้แล้วจึงจะกล่าวถึงครูบาเซ็นญี่ปุ่น มีมากมายหลายครูบา จากที่สรุปเนื้อหาโดยย่อนี้จะเป็นเหตุผลหลักและสำคัญยิ่งว่าทำไมฉันถึงตั้งชื่อมานานแล้วว่าหนังสือฉันนี้คือศิษย์เซ็นมีครู เรื่องจริงมีแค่นี้ ขอจงโชคดีในอาณาจักรเซ็น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561